ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่รายการ DARK KNIGTH GAMING วันนี้ผมจะมา cast เกม Peter Jackson King Kong The Official Game of the Movie ครับผมมาตอนสุดท้ายแล้วครับผมมาเหลือ3ด่านสุดท้ายโอเคเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาลุยกันเลย เรียบร้อยออกจากเกาะกะโหลกมายังสู่นิวยอร์ก ได้ของดีมาด้วย นิวยอร์ก โอ้โหนี่ไงโดนจับ เมืองนิวยอร์กซิตี้ โดนจับ
Tonight, ladies and gentlemen, I'm going to show you the greatest thing your eyes have ever beheld. He was a king in the world he knew, but he comes to you now a
หมด สติ เห็นคนไม่ได้ทำลายหมด
Ladies and gentlemen,
คิงคอง
I give you Kong, wonder of the world!
มา โมโหแล้ว มาเลย เอามาเว้ยไง มาพวกมนุษย์คายหมดนี่ นี่ ไอ้ ชาร์จ มาเลย เอามาเฮ้ยไงตบล่วงนี่ครับ อี เอาแพงเหล็กหนาเกิน เอามา เรือ มากูยังมีฤทธิ์อยู่ มา ตลอนทั่วเมือง เฮ้ย
Cordon off the neighborhood.
เฮ้ยโอ้โหข้างล่างมี เฮ้ย
You'll destroy
มาผมตำรวจอะมา เอ้า อ่ะ ยี่ แม่ง เอามา ทุบเดียวครับ เอามา เอื้อเลยไม่ทันมันไม่ทัน เอามา นี่ ไปไหน ไม่ไง เราเรื่องนะสัตว์มานี่ โอ้ยแม่ง แรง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  โมโห พักครับโอเคกลับมามันส์กันต่อ เอามา ว้าทุ่มแม่งเลยมันไส้ยิงกูเหรอฮะ ไม่เอาแม่งให้หมดทุกตัวเลยก็ดู ไม่ไง ขึ้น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  เอามา ไปไหน ไม่ไง เฮ้ย เฮ้ยข้างบนสปอตไลท์ เอามาไม่ไง โอ้กูเก็บแม่งหมดอะสปอตไลท์เอามาไม่ไง เอามา ข้างบน เก็บสปอตไลท์ก่อน เซอร์ไพรส์ปากคอย หลับไปดิเวน เฮ้ยโอ้โหแม่งยิง เอามา
Full force!
เอาได้เล่นมาเล่นกลับ เล็งเอา ยกเว้ย โอ้ ทุ่มเมื่อ ฟาดทุ่มเลย เอามา
He's going towards the Empire State Building!
ไปเว้ยไปเว้ยไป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  ไปแล้วโอ้โหโดนล้อม เอามา เฮ้ยเฮ้ยเอาแย่แล้วโดนล้อมกลับโอ้โหไม่ทันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย โดดมา ขอ เร็วเข้าขึ้นมา ขึ้นยอดตึก ดีละ มา ขึ้นต่อขึ้นยอดตึกที่ปลอดภัย ขึ้นเอื้อ เอื้อ เอื้อ ไปละ โอเคพอสโอเคลุยกันต่อ ตึกนิวยอร์กบนยอดตึกสูงที่สูงที่สุด กำลังขึ้นไปตอนนี้ เอื้อ เอื้อ ขึ้นให้สูง มา เอื้อ ขึ้นอีก นี่แหละสูงสุด เอามาฮอมาแล้วฮอ เฮลิคอปเตอร์เฮ้ยหลบ หลบไว้หลบหลบหลบ ไป ร่วงไม่ได้สัตว์ เอาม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 า เฮ้ยหลบหลบหลบไป เอามา แบบนี้ทั้งวันยังได้ ไม่ไงร่วง โดนยิงแบบแม็กดุม ไม่ไง มาแบบนี้ทั้งวันยังได้ เอามา ยิงมาแล้ว จังหวะเอามาบาปลวงเอาให้ หลบเว้ย โอ้ยไง โอ้ยล่วงไปซะไอ้สัตว์ ออกมาเฮ้ยหลบ หลบโอ้ยเจ็บ โอ้โหโดนลุมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง อ้าย นี่โอ้ยโดน ไม่ไหวแล้ว ลาก่อน ล่วงเลยเรียบร้อยมึง ตกไปดิสัตว์ นี่คือจุดจบของคองนะฮะ เมืองมนุษย์ ยอดตึกที่สูงที่สุด ตกลงมาตายเรียบร้อยโดนยิง
Move along, folks. Show's over.
กลับไปได้แล้ว
Airplane's gone.
ทีนี้ไม่มีอะไรให้ดูต่อไป
It wasn't the airplanes.
มันไม่ได้ตายเพราะเครื่องบิน หรอก
It was beauty killed the beast.
โฉมงามต่างหากที่ฆ่ามันได้ โฉมงามต่างหากที่ปิดชีพอสูรแปลให้ถูกหน่อยกูแม่ง จบสักทีแม่ง โอ้โห ทำเมืองกลับมาอย่างสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย โอเคก็จบเรียบร้อยแล้วผมสำหรับ King Kong Peter Jackson King Kong The Game Official ทุย Peter Jackson King Kong The Game of the Movie ครับผมโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในเกมต่อไปแล้วดูใหม่ว่ามีเกมใหม่อะไรมาบ้างโอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ